ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเยี่ยมและพระราชทานถุงยางชีพให้แก่ครอบครัวสมาชิก To Be Number One ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี วันนี้เวลา 15:32 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังบ้านเนินตูมหมู่ 2 ตำบลสแกกรัง อำเภอเมืองอุทัยธานี ทรงเยี่ยมและพระราชทานเงิน รวมทั้งถุงยางชีพพระราชทาน ให้แก่ครอบครัวสมาชิก To Be Number One ที่ประสบอุทกภัย โดยจังหวัดอุทัยธานีมีพื้นที่ประสบอุทกภัยใน 5 อำเภอ 37 ตำบล 291 หมู่บ้าน กว่า 17,000 ครัวเรือน ประชาชนเดือดร้อน 53,688 คน พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 46,000 ไร่ บ่อปลา 300 บ่อ ถนนเสียหาย 217 สาย ฝาย 1 แห่ง เหมือง 8 แห่ง วัด 23 แห่ง โรงเรียน 10 โรง รวมความเสียหายเบื้องต้นประมาณ 51 ล้านบาท โอกาสนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีพระดำรัสให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความอดทนก่อนแล้วก็ใจเย็นหน่อยนึงก็ขอมาให้กำลังใจ คิดว่าให้กำลังใจนี่ก็ คงจะ ช่วยได้บ้างทำให้พวกเรารู้สึกดีขึ้นบ้าง อย่างน้อย พวกเรา To Be Number One ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว เราช่วยกันอยู่แล้ว ในการที่เมื่อครั้งที่ประสบสึนามิเราก็ได้กำลังใจจากพวกเรา To Be Number One นี่แหละวันนี้ก็จะขอมาให้กำลังใจขอให้พวกเรา มีกำลังใจอดทนที่จะสู้ๆต่อไปนะพวกเรา สู้ๆต่อไปแล้วก็ เป็นห่วงรู้สึกเป็นห่วงมาก ก็ถ้าสมมุติมีกำลังใจเราสู้ต่อไป ต่อไปก็จะ สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นเองแล้ววันนี้ก็ได้นำของที่จำเป็น มา แบ่งปันกันมาช่วยมาเพื่อให้เราได้มีของที่จำเป็นได้ใช้จะบรรเทาความลำบากลงไปก็ ทราบดีว่าคราวนี้น้ำท่วมหนักมาก ปัญหายากมากแต่ก็ อย่างที่ว่าชื่นชมทุกๆฝ่ายทุกๆส่วนทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งสื่อเนี่ยก็ได้ช่วยมากในการที่จะนำ ความช่วยเหลือเข้ามาแล้วก็นำข่าวออกไปบอกเล่ากับพวกเราพวกเราก็ได้ทราบข่าวว่าเป็นยังไงบ้างพวกเราก็ หวังว่าก็คงจะดีขึ้นในเร็ววันนี้เพราะพวกเรา To Be Number One เราเข้มแข็งเราเข้มแข็งอยู่แล้วก็ขอให้มีจิตใจเข้มแข็งต่อไป
จากนั้นพระราชทานถุงยังชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลสแกกรังจำนวน 200 ชุด ทั้งนี้จากสถานการณ์น้ำท่วมสำนักงานโครงการ To Be Number One กรมสุขภาพจิตได้ประเมินปัญหาสุขภาพจิตผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน 5,588 คนพบว่าปกติ 4,976 คน เครียดสูง 140 คน ซึมเศร้า 23 คน เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย 5 คน ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มเป้าหมายได้รับการส่งต่อพบแพทย์และติดตามเยี่ยมอย่างต่อเนื่องทุกราย โอกาสนี้ประทับเรือที่นั่งเสด็จไปทรงเยี่ยมครอบครัวสมาชิก To Be Number One ที่ประสบภัยน้ำท่วม ทั้งผู้ป่วยและผู้สูงอายุที่ไม่สามารถออกมารับถุงยังชีพพระราชทานได้ ประกอบด้วยนายสมชายพินทองอายุ 35 ปี อาศัยอยู่กับบิดามารดาอาชีพรับจ้าง เป็นอัมพาตตั้งแต่กำเนิดช่วยเหลือตัวเองได้บ้างเล็กน้อย และนางน้ำพึ่งแก้วเกตอายุ 74 ปี อาศัยอยู่กับบุตรสาวและหลาน อาชีพเลี้ยงปลาและทำบายสี ในการเสด็จเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยสมาชิก To Be Number One ดังพระดำรัสที่ว่าสมาชิก To Be Number One คือครอบครัวเดียวกัน เป็นครอบครัวใหญ่ที่ไม่ทิ้งกัน ต้องดูแลกันและกัน เพื่อนต้องช่วยเพื่อน โดยวันนี้มีสมาชิก To Be Number One Idol มาร่วมให้กำลังใจ และจัดกิจกรรมความบันเทิง เพื่อผ่อนคลายความเครียดและแบ่งเบาความทุกข์ของเพื่อนสมาชิก To Be Number One ด้วย
อ๋อ นี่ชุดใหม่เหรอเขาให้เหรอ
ที่นี่ตัดนานแล้วค่ะ
เหรอ
เองขออภัยนะเจ้าค่ะ
โอเคค่ะ
ใช้ตับชาวบ้านนะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรเลย อ้าวสุดยอดให้ นี่ลูกลูกหลาน
หลาน
โอ้มีลูกหลานเยอะแยะ
กราบเท้าเลยนะคะ
ก็ขอให้น้ำลดเร็วๆคุณยายแต่คุณข้อดี
ค่ะ เราจะไม่ทำหรือก็คิดอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราทำงานอะไรอ่ะ
เมื่อสมัยก่อนทำนาค่ะ
อ๋อ
แล้วมาตอนมีครอบครัวแล้วก็ต้องเป็นกิโลถึงจะจับได้
ไม่